ตอนที่เฮาสิไปยามยานี่พี่น้องว่าเฮาต้องเตรียมอีหยังแหน่ยามยายามญาติยามปู่ย่าตายายเฮานี่เฮาต้องเตรียมอีหยังแหน่สิ่งที่เฮาต้องเตรียมไปเนาะพี่น้อง เดี๋ยวสิพามารับชมหนึ่งก็ต้องมีข้าวกระยาสารทข้าวตอกแตกเฮานี่เนาะจ้ะแล้วก็มีข้าวสารแล้วก็ หมากยาผู้พันนี่มีหมากมีผู้ สิ่งนี้ที่เฮานี่ต้องมีเนาะจ้ะ ถ้าเฮาบ่มี แนวอื่นไปยามเพิ่นเฮาก็ต้องเอาอันนี้ไปหมากยาผู้แก่นคูน ข้าวสารข้าวตอกแตกจังซี่เนาะจ้ะแต่ถ้าผู้ใดเพิ่นมีอันนี้แน่เพิ่นก็สิเอาแบบว่าผลไม้มาม่ามีหรือว่าสิมีพริกมีกล้วยมีหมักบกมีอีหยังก็ตามเนาะจ้ะมีถั่วมีนี่อีหยังก็ให้ได้เบิดที่เฮามี สิ่งหนึ่งที่เฮาขาดบ่ได้ก็คือ สิขาดบ่ได้สิ่งหนึ่งคือลูกหลานมายามนี่เวลาลูกหลานไปยามปู่ย่านี่สิ่งที่เฮาขาดบ่ได้คือเฮาต้องเตรียมนี่เตรียมไว้เลยใบสีแดงสีเขียว ต้องเตรียมไว้เพราะว่ามาทุกคนนี่คือปู่ย่านี่ต้องเอาให้ลูกหลานเนาะ บ่ฮู้ล่ะ ลูกหลานก็อยากมายามก็เพราะว่านี่ล่ะปัจจัย สิ่งที่ขาดบ่ได้ยามลูกหลานมายามปู่ย่าเด้อนี่เด้อปู่ย่าต้องเตรียมไว้ คนอื่นมานี่เบิดฮะ บ่แม่นบ่อยู่ เจ้าป้าไทยเบิดได้ว่าคนอื่นบ่ได้ไทยเอ้า ต้องย่างหน่อยก็ให้มีพี่น้องเจ้าของแน่เนาะ เอาเขานี่เด้ ไม่ บ่เอาเตตากะตา เอาก็มีของแกทำ แต่ว่าบ่ได้เฮ็ดจักอันน่ะ โอ้ผู้ใดแน่น้อย อันนี้ผู้ใด ฮะโอ้เสียงดัง เจ้ากากมาตัวนี้ เดี๋ยว โอ้ยเอาเกี่ยวกับ สวัสดีค่ะ เรื่องมาตาด้วยนะคะ โอ้ เดี๋ยวมา ฮะ
บอกไปนะ ก็มาหาไงเป็นคนกลางนะ กลางว่าที่เนี่ยเป็นคนกลางไปหาถ้าไปหาไงตัวคนนั้น กลางไงกลางไง โอ้ยไงไง เราไม่ได้เรียนเราไปทำงานยุ่งหันกับไม่เรียนหันดีนะมันต้องไปดูมาไปดูโลกเนาะอันร้านเราก็มาเดียวกัน
โอ้ยเราต้องเขาเป็นคน
มีรถต้องเอา
เดี๋ยวเนาะ
เดี๋ยวกันไปตรงนี้
โอ้ย
ยังต้องการเลย ให้เขาเข้า
นะคะ
ตอนนั้นมาก
โอ้อันนี้ของน้องฮอน เนี่ยไม่มา เอาละ อันนี้ของน้องฮอนมา น้องฮอน โอ้ยเก่งนะ นี่ลูกสาว สวัสดีจ้าไป มาแล้วคนสวยฮัลโหลหน่อยฮัลโหล โอ้ปากวันที่สองพอดีเลย ปากวันเด็กหายเลยโอ้ เอาน้องแก้วดิเอาจำไม่ได้เนี่ยไม่เห็นนะผู้ใดตาไม่เห็นเขาไม่เห็นจำไม่ได้เลยว่าผู้ใดไม่ได้เห็นโดนจำไม่ได้ผู้ใด เอาไปนั่งไป มาดิ เดี๋ยวได้ค่ะเราต้องมาดี โอ้จะพูดไปไหน มาเข้ามาเข้า มาไปใช้พระเอกเกาหลีเลย แค่นี้แหละมาหนักๆไปเบาๆ